สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จากเมืองแอดดิส อาบาบานะคะ ประเทศเอธิโอเปียนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็ได้มีโอกาสตัดต่อวิดีโอนะคะ ที่ไปเที่ยวมานะคะ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคะ พี่ไปที่ Entoto Park นะคะ ในเมืองแอดดิส อาบาบานี่แหละนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้ตัดต่อ พี่ก็ได้เก็บบรรยากาศนะคะ ข้างทางในเมืองแอดดิส อาบาบามาให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้แดดดีนะคะ ก็มานั่งกินกาแฟ นั่งอาบแดดนะคะ ซึ่งปกติที่เอธิโอเปียเนี่ย อากาศตอนนี้จะเป็นฝนตกนะคะ หน้าฝนฝนตกแล้วก็อากาศเย็นมากนะคะ วันนี้แดดดีก็เลยมาสังเคราะห์แสงนิดนึงนะคะ
As you stand,
Behind this, the university.
stand by me.
At Mexico. Patriarch.
እሱ እርጥቡን አነሱትና አሪፍ የሰራው አሪፍ ፈርሶ በዛ ጋር ፈርሶ ለመንገድ ፈርሶ ነበረ። አሁን ቆንጆ ሰሩላቸው። ሞተ፣ ተቀበረ፣ ከሙታን ተነስቶ ወደ ሰማይ አረገ። አሁን ሰማይ ምን እያደረገ ነው? ይመልሱታል ይመልሳል እና በቃ መልስ አላገኝም፣ ተናደዋል። ከዛ እንዳ ሲሉ ቁኖና ይሰፋል ብሎ አላቸው። እኔ መይሳው መልሱን አገኘው እኮ የኔ
Cow or horse? Cow or horse? The donkey?
Yeah, like this kind of animal?
Ah.
Donkey.
We stop here. อันนี้เป็นประตูทางเข้าหลักนะคะ Entoto Park ไม่ต้องเสียค่าเข้านะคะ แค่โชว์บัตรประชาชน ฝนตกได้อีก สวัสดีค่ะ
Sawadika.
วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Entoto Park นะคะ with Mister Freezer เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวชมนะคะ อากาศข้างบนก็เย็นมากนะคะ ตอนนี้
Inside the park, there are uh, different kind of restaurants,
Oh, they have many activity.
coffee places, yeah. And you will see all.
เป็นแผนที่นะคะของเขา
Uh,
อันนี้เป็นจุดชมวิวของเมืองแอดดิส อาบาบานะคะ
now a little cold, that's why cloudy. We didn't see.
ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ มันก็จะมีหมอก ตอนนี้เราก็พักยกนะคะ ขอกินกาแฟก่อน เหนื่อย
Rural area.
แล้วการที่จะเดินจากประตูหน้าเข้าไปที่ลานกิจกรรมต่างๆของเขาเนี่ย คือมันไกลนะคะ พี่ก็เลยออกมาแล้วก็ไปนั่งแท็กซี่เพื่อที่จะเข้าไปประตูหลังนะคะ ซึ่งมันก็ใกล้กว่า พอไปประตูข้างหลัง พนักงานไม่ให้เข้าค่ะ พนักงานไล่ออกมากระทันหันเลยทีเดียว ก็ปรากฏว่าก็เข้าได้แค่ช่วงหน้าๆนะคะ ข้างหลังก็ไม่ได้เข้าไปดูอะไรเลย ก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับนะคะ ฝนตกนะคะ
Closes. I know.
คือจริงๆ พี่มาอยู่ที่นี่พี่ก็เป็น resident นะคะ เป็นพนักงาน เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีวีซ่าทำงานโดยถูกกฎหมายนะคะ ซึ่งเราก็สามารถใช้สิทธิ์ในการเป็น เอ่อ เอ่อ resident ของที่นี่ได้นะคะ ได้เหมือนคนประเทศเขาเลยนะคะ แต่ว่าพนักงานวันนั้นไม่ฟังเหตุผลใดๆนะคะ พี่บอกว่าพี่มีวีซ่าอยู่ในโทรศัพท์ มีพาสปอร์ตอยู่ในโทรศัพท์ ก็ไม่ได้นะคะ เขาจะเอาพาสปอร์ตตัวจริง ซึ่งการพกพาสปอร์ตตัวจริงไปในประเทศนี้น่ะ คือมันฝนตกทุกวันนะคะ เราไม่รู้ว่าตอนไหนฝนจะตก เราก็ไม่พกไม่เสี่ยงนะคะ ไม่พกพาสปอร์ตตัวจริงไป แล้วก็อันตรายด้วยนะคะ เผื่อหายเผื่ออะไรขึ้นมานะคะ พี่ก็จะไม่พก แต่พนักงานจะเอาตัวจริง ก็ไม่มีนะคะ ก็ต้องกลับ ก็เก็บบรรยากาศมาได้นิดหน่อยนะคะ